อะไรของตำรวจเขมรเขาครับเนี่ยล่าสุดมีการแถลงข่าวด่วนออกมานะครับว่าที่มันมีคลิปโจรกำลังจี้รถคันหนึ่งอยู่บนถนนไฮเวย์ในกัมพูชาเนี่ยมันไม่ใช่การจี้รถนะครับแต่เป็นเพียงแค่การลักพาตัวธรรมดาธรรมดาเท่านั้นไม่ต้องตกอกตกใจอะไรกันไปเดี๋ยวนะเป็นแค่คดีลักพาตัวธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเหรอนี่สรุปคดีการลักพาตัวของกัมพูชานี่คือคดีธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับเนี่ยก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนะแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนาก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมากคือย้อนกลับไปสัก 2-3 ชั่วโมงที่ผ่านมามันมีคลิปคลิปหนึ่งที่ถูกแชร์เอาไว้ในโลกโซเชียลของคนเขมรคือมันมีรถคันหนึ่งนะครับกำลังโดนผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยจี้อยู่ซึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บนถนนเส้นไฮเวย์ของประเทศกัมพูชาเขาซึ่งคนที่แชร์คลิปนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าจะเป็นรถอีกคันหนึ่งที่ขับตามๆกันมานะครับแล้วก็ได้มีการโพสต์คลิปเอาไว้รวมถึงแจ้งให้คนในโลกโซเชียลได้ทราบว่าตอนนี้มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นที่ถนนไฮเวย์ในกัมพูชาแล้วอยากจะให้ตำรวจเนี่ยตามจับโจรที่จี้รถคันนี้ให้จงได้ซึ่งสุดท้ายทางตำรวจก็ตามจับมาได้นะครับด้วยความรวดเร็วและหลังจากนั้นแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับหลังจากที่มีการจับได้เนี่ยตำรวจก็มีการแถลงข่าวใหญ่โตเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะสิ่งแรกที่ทางตำรวจเขาบอกเนี่ยคือไม่อยากให้คนเขมรนั้นแชร์คลิปนี้ออกไปให้มันเป็นวงกว้างแล้วก็ไม่อยากจะให้คนเขมรทุกคนคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ใหญ่โตอะไรเพราะถึงแม้ดูจากคลิปที่เห็นจะดูว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะน่ากลัวแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่มีอะไรในกอไผ่และมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างในคลิปคือทางตำรวจเขมรเขาบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์จี้รถบนถนนเนี่ยก่อนหน้านั้นมันมีเหตุการณ์การลักพาตัวเกิดขึ้นนะครับโดยมีโจร2คนขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปลักพาตัวใครสักคนหนึ่งนี่แหละเพียงแต่สุดท้ายการลักพาตัวก็ไม่สำเร็จนะครับมีการโทรแจ้งให้ตำรวจเนี่ยเข้ามาช่วยได้ทัน ซึ่งก็เลยทำให้โจรทั้งสองคนเนี่ยรีบขับมอเตอร์ไซค์บึ่งหนีกันไปคนละทาง คนหนึ่งก็ขับหนีขึ้นไปบนถนนไฮเวย์ ส่วนอีกหนึ่งเนี่ยก็หนีไปอีกทางหนึ่ง ซึ่งในส่วนที่ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปบนถนนไฮเวย์เนี่ยด้วยการที่มอเตอร์ไซค์มันค่อนข้างจะช้านะครับไอ้โจรคนนี้มันก็เลยจอดแล้วก็ดักจี้รถบนถนนหนึ่งคัน แล้วก็ไล่ให้ทุกคนเนี่ยลงจากรถ แล้วตัวมันเองก็ขับรถที่จี้มาเนี่ยขับหนีไปต่อนะครับ แต่สุดท้ายก็โดนตำรวจสกัดจับได้กลางทาง ส่วนอีกหนึ่งคนอย่างที่บอกที่หนีไปอีกทาง อันนี้คือตามจับยังไม่ได้เนื่องจากคนนี้มีอาวุธปืนพกไว้ด้วยนะครับ แล้วระหว่างที่กำลังหนีตำรวจเนี่ยแกก็เอาอาวุธเนี่ยยิงสวนมาด้วยนะทำให้ตำรวจไม่กล้าที่จะตามเข้าไปใกล้ สุดท้ายก็ยังจับกันไม่ได้ ซึ่งนี่แหละก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ทางตำรวจเขมรได้ชี้แจงเอาไว้ แล้วก็เลยมีการออกมาแถลงข่าวอย่างที่บอก ว่าไม่อยากให้คนเขมรทุกคนนั้นโฟกัสผิดจุดเพราะต้นเหตุของเรื่องนี้มันไม่ใช่ เรื่องเกี่ยวกับการปล้นจี้รถในกัมพูชา ในกัมพูชาไม่ได้มีการปล้นจี้รถอะไรแบบนี้อยู่บ่อยครั้ง แต่ที่มันเกิดเหตุการปล้นรถเนี่ยเป็นเพราะโจรเนี่ยมันไปทำผิดจากคดีลักพาตัวมาก่อน แล้วก็ไม่มีทางเลือกที่จะหนีก็เลยทำการปล้นรถบนถนนซะอย่างนั้น แล้วก็อย่างที่บอกไม่อยากให้ทุกคนต้องตื่นตระหนกเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะมันไม่ใช่คดีการลักทรัพย์หรือคดีปล้นอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น แต่มันเป็นเพียงแค่คดีเล็ก ๆ เกี่ยวกับการลักพาตัวเท่านั้น โอ้โห ดูตำรวจเขมรเขาแถลงข่าวเอาไว้แบบนี้สิครับ นี่แสดงว่าในสายตาของตำรวจเขมรสงสัย ไม่มีคดีไหนที่มันจะเป็นคดีใหญ่เลยนะ แน่นอนนะครับหลังจากที่มีการออกมาชี้แจงจากตำรวจเขมรแบบนี้โอ้โห คนเขมรก็แสดงความคิดเห็นกันยับเยินในทันที บางคนก็แสดงความคิดเห็นไม่พอใจนะครับว่าถึงแม้มันจะเป็นคดีลักพาตัว หรือจะเป็นคดีปล้นอะไรใด ๆ ก็ตาม แต่มันก็ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นในกัมพูเชีย เพราะกัมพูชากำลังอยู่ในช่วงที่กำลังต้อนรับนักท่องเที่ยว ภาพคลิปแบบนี้ไม่ควรที่จะถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลมีเดีย ก่อนหน้านี้ชาวต่างชาติก็มักจะทำข่าวอยู่เสมอว่าในกัมพูชานั้นมีโจรเยอะ มีขอทานเยอะ ยิ่งมีการแชร์คลิปแบบนี้ชาวต่างชาติก็ยิ่งจะเข้าใจว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะสิ หรือบางคนก็เข้ามาบอกว่า คดีแบบนี้มันไม่ใช่คดีเล็กๆนะ ถึงแม้มันจะเป็นคดีเกี่ยวกับการลักพาตัว แต่มันก็ไม่ควรที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจากกรณีใด ๆ ก็ตาม ก็มีการออกมาสวดแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะเต็มไปหมดตามสไตล์คนเขมรเขา ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ พวกเขาพิมพ์อะไรกันไว้บ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นคดีเกี่ยวกับอะไรก็ตาม แต่มันคือคดีที่น่ากลัว เพราะผู้ร้ายนั้นมีปืนเข้ามาขู่ด้วย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่มันคือ 2 คดีใหญ่ชัดๆ คดีลักพาตัวและคดีปล้นจี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าน่ากลัวมากมีการเอาปืนเข้ามาจี้รถบนถนนที่คนใช้สัญจรไปมา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมจะต้องปิดหน้าของโจรด้วยควรที่จะเปิดหน้าของโจรให้ทุกคนได้เห็น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถือปืนเข้าไปจี้รถขนาดนี้ตำรวจยังแถลงข่าวว่าเป็นคดีเล็กๆเกี่ยวกับการลักพาตัวอีกแล้วเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ ในคลิปโจรมีลักษณะผอมแต่ทำไมตอนที่ตำรวจจับโจรได้ โจรดูอ้วนมากกว่าในคลิปซะอีก แถมมีหนวดอีกต่างหาก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนปล้นเป็นคนผอมแต่ตอนโดนตำรวจจับดันเป็นคนอ้วน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอะไรนะโดนแค่ข้อหาลักพาตัวอย่างเดียวเท่านั้นเหรอ นี่ขนาดถือปืนเข้าไปชิงรถกันกลางวันแสกๆแบบนี้ จริงๆมันต้องเรียกว่าคดีปล้นโดยอุกอาจเสียมากกว่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในหลังจากนี้ประเทศกัมพูชาคงจะไม่มีคดีปล้นคดีขโมยอีกต่อไปน่าจะมีแต่คดีเล็กๆให้ตำรวจนั้นทำงานคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเดี๋ยวนะคนที่ตำรวจบอกว่าจับได้ทำไมมันอ้วนกว่าในคลิปแถมมีหนวดเคราอีกต่างหากซึ่งคนในคลิปมันไม่มี คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอะไรกันเนี่ยตำรวจเขมรบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้มันไม่เข้าข่ายคดีของการปล้นจี้ซะอย่างนั้นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทุกๆเพจในกัมพูชาปกปิดใบหน้าของโจรกันหมดทำไมถึงต้องไปปกป้องเกียรติของพวกเขาขนาดนั้นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสรุปแล้วโจรไม่ได้ถูกแจ้งข้อหาขโมยไม่ได้ถูกแจ้งข้อหาปล้นแต่ถูกแจ้งข้อหาเดียวคือคดีลักพาตัวคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลังจากนี้คนเขมรก็คงจะพกปืนกันได้ทุกคนนะสิเพราะไม่มีคดีพกพาอาวุธรวมอยู่ในนั้นด้วยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพกปืนไปชิงรถซะขนาดนั้นแต่ไม่โดนข้อหาปล้นแบบนี้ประชาชนจะไว้ใจเจ้าหน้าที่ได้ยังไงคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลังจากนี้คนที่พกปืนไปชิงทรัพย์คนอื่นเขาก็คงจะโดนคดีลักพาตัวกันหมดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเดี๋ยวนะสรุปจับโจรคนไหนได้กันแน่ทำไมคนที่จี้รถดูผอมหรือคนนี้ยังไม่ถูกจับกุม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่เป็นละครของตำรวจหรือเปล่าคนที่จี้รถมันผอมไม่ใช่เหรอแต่ตำรวจบอกว่าสามารถสกัดกั้นโจรที่จี้รถคันนี้ได้แต่คนที่เอาออกมาแถลงข่าวนั้นดูอ้วนกว่าในคลิปเยอะมากคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมแต่ละวันข่าวของประเทศกัมพูชาจะมีแต่ข่าวโจรขโมยข่าววิ่งราวข่าวยาเสพติดข่าวเกี่ยวกับความไม่ปลอดภัยของประเทศเจ้าหน้าที่ตำรวจพวกคุณกำลังทำอะไรกันอยู่คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมคนเขมรบางคนถึงตั้งข้อสงสัยกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่เขาจับโจรได้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วไม่ใช่เหรอทำไมจะต้องไปจับผิดอะไรนู่นนี่นั่นคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไอ้คนที่มาสร้างความวุ่นวายในกัมพูชาน่าจะเป็นคนที่ถูกประเทศอื่นไล่ออกมา พวกเขาคงจะหางานในประเทศอื่นทำไม่ได้แล้วก็เลยต้องเข้ามาเป็นโจรที่กัมพูชาก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคนเขมรบางคนเนี่ยก็ยังงงๆเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เลยนะเพราะจริงๆอยากจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยตอนแรกที่ถูกแชร์ออกมามันเป็นเหมือนกับการถ่ายหนังเสียมากกว่านะครับแล้วก็มีคนเขมรหลายคนคิดว่ามันเป็นการถ่ายหนังแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันคือเรื่องจริงเพราะตำรวจได้มีการแถลงข่าวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการสกัดกั้นจนรถคันที่โดนจี้เนี่ยถึงกับเกิดอุบัติเหตุขึ้นเลยนะครับกว่าจะจับโจรได้คนหนึ่งซึ่งสำหรับเกี่ยวกับประเด็นการปล้นอะไรแบบนี้เนี่ยน้าคิดว่าในหลังจากนี้กัมพูชาน่าจะมีการแชร์คลิปแบบนี้ออกมาให้เห็นมากกว่านี้อย่างแน่นอนเพราะอย่างที่รู้กันในช่วงนี้กัมพูชาเขาเริ่มที่จะใช้อินเทอร์เน็ตกันเป็นบ้างแล้วเริ่มที่จะใช้กล้องมือถือกันเป็นมากยิ่งขึ้นในหลังจากนี้ก็คงจะมีการถ่ายคลิปแบบนี้เอามาประจานกันในโลกโซเชียลกันอยู่อย่างสม่ำเสมอนั่นแหละซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะเวลาประเทศไทยหรือว่าเกาหลีใต้หรือว่าอินเดียหรือว่าอังกฤษบอกว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่มีโจรเยอะคนเขมรเขาก็ไม่ค่อยจะเชื่อกันสักเท่าไหร่หาว่าประเทศเหล่านั้นเนี่ยอิจฉากัมพูชาที่กัมพูชากำลังจะเป็นประเทศที่เจริญรุ่งเรือง ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมคนเขมรเขาถึงคิดแบบนั้นคิดว่าประเทศอื่นๆต้องไปอิจฉากัมพูชาเพราะกัมพูชาเนี่ยไม่ได้มีอะไรให้อิจฉาเลยแม้แต่นิด แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับประเด็นนี้ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้น่าทราบกันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยกันละกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ